ป่านกำลัง <coughs> ทดลอง วาดรูปโดยการไม่วาด <laughs> ฟังดูแปลกๆเหมือนกันนะครับ อันเนี้ย ก็ใช้วิธีการเอาสีหย่อนลงไปนั่นแหละ แล้วให้ ระดับน้ำหรือพื้นโลกอ่ะเขาจัดการกันเอง ส่วนป่านก็อาจจะมีหน้าที่ช่วยเขาหน่อยเอา เสริมให้ตรงนี้เอียงเอียงมากเอียงน้อย แล้วก็เล่นกับเวลา บางจังหวะที่ มัน กำลัง เปียกๆอยู่มันก็จะไหลเร็วเราอาจจะ ยังไม่ได้ช่วยเขามากให้เขาเล่นไปสักพักนึงก่อนพอเริ่มหนืดๆเราอาจจะ จัดการเขาหน่อย เฮ้ยระหว่างทำมันสงบดีเฉย มันก็ได้นัยยะอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการจัดการกับเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางทีเราก็ไปยุ่งกับเขามากไม่ได้บางทีเราก็ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาหน่อยเหมือนเลี้ยงสัตว์เหมือนดูแลอะไรสักอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นหยินหยางนะเดี๋ยวเสร็จเราก็อาจจะมาแต่งเติมนิดหน่อย แล้วก็ภาพนี้ ก็ใช้แรงโน้มถ่วงโลกวาดคือไม่ได้ใช้พู่กันวาดแล้วก็สีหยดเอาหยดเอานะครับหรือว่าบางจุดก็เทเอาอันนี้คลิปที่แล้วเคยถ่ายไปแล้วเนอะแต่มันก็จะมีเพิ่มและป่านตั้งใจจะทำให้มัน layer ซ้อนๆกันไปเรื่อยๆ ใช้สีขาวกับสีดำ นะครับซึ่งป่านรู้สึกว่า สีขาวกับสีดำเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของสี ที่มวลรวมดีเหลือเกิน มันก็เป็นเรื่องของน้ำหนักนะมันเหมือนสำหรับป่านมันเหมือนเปิดไฟปิดไฟอ่ะเหมือน on off มันจึงเหมือนตัวแทนของสีในแบบที่ว่า สีที่มีและสีที่ไม่มีอย่างเงี้ย เลยให้ความรู้สึกมันเพียวดีนะครับปกติป่านเป็นคนชอบใช้สีสดๆเช่นแม่สีอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่ามันแท้ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไอ อันเนี้ย มันก็ต้องใช้เวลาวาดอยู่เหมือนกันเพราะมันต้องรอแห้ง แล้วก็ถึงหยดใหม่ได้ สนุกดีอะแบบเราเหมือนจัดการอะไรมันไม่ได้มากเท่าไหร่มันก็หยดแล้วมันจะกระจายตรงไหนก็แล้วแต่มันหรือบางทีที่เทไปแล้วระดับน้ำหรือ leveling มันเอียงเงี้ยมันก็จะไหลไปของมันเองอีกทั้งผ้าใบที่ป่านใช้อะมันค่อนข้างเคลือบมาแบบเรียบมากมันก็เลยจะแบบ ไหลเดาทางไม่ได้ชอบแปลกดีแล้วก็มีอันนี้ครับกำลังวาดอยู่ คุณยีราฟ เพราะปกติวันศุกร์อ่ะป่านก็จะไม่ได้ทำงาน แกะไม้อยู่แล้วนะครับวันศุกร์อ่ะป่านจะไปสอนเด็กๆซึ่งเอาจริงอ่ะกิจกรรมที่ ป่านไปสอนเด็กๆวันศุกร์เนี้ย คือไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเลยนะครับเพราะว่าผลตอบแทนอ่ะ มันก็ ไม่เท่าการที่เราทำแกะไม้หรือวาดภาพอยู่แล้ว แต่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่า งานบางอย่างอ่ะเราก็ไม่ได้มองถึงเรื่องผลตอบแทนที่เป็นรายได้อย่างเดียว แน่นอนล่ะป่านไปสอนนะป่านต้องการความสุขใส่ตัวนะครับเวลาไปเจอเด็กๆป่านมีความสุขมากอยู่แล้ว แล้วก็การที่ ไปสอนเนี่ยมันก็ได้เราก็ได้รับความรู้ในแง่ของทักษะการถ่ายทอดซึ่งป่านว่ามันมี มูลค่า มีคุณค่าสูงกว่า เงินที่ได้จากการทำงานศิลปะอีก ป่านรู้สึกว่า skill บางอย่างอ่ะมันก็ใช้เงินซื้อไม่ได้นะหรือถ้าเรียกว่าจะใช้เงินซื้อก็ได้นะถ้าเราขาดรายได้จากตรงนี้เพื่อเราจะไปเอา skill เงี้ย ป่านอยากให้ เพื่อนๆอ่ะลองคิดดูแล้วกันว่าบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำงานที่ ได้เป็นตัวเงินเสมอไปก็ได้นะครับลองเทียบสัดส่วนดูเนาะ ป่านอ่ะเคยเล่าให้คนในไลฟ์ฟังบ่อยแล้วนะครับว่าป่านอ่ะก็จะมีความสนใจในการทำงานแบบมินิมอลเรียบง่าย หรือว่าเป็นสไตล์ทรงพลังที่ใช้ในการแบบปาด 2-3 ทีหรือน้อยครั้ง ให้มันเข้ากับ เทคนิคให้มันเข้ากับรูปแบบความเรียบง่ายด้วย ชอบแบบนั้นแล้วจะเป็นคนที่ สนใจการทำงานแบบฉับพลัน แล้วหนึ่งในต้นแบบของป่านนะก็คืออาจารย์ถวัลย์ ดัชนี แล้วป่านก็ได้แรงบันดาลใจจากผลงานของท่านเยอะมาก <coughs> แล้วก็มีความ มุ่งมั่น อยากที่จะ ทำงานในลักษณะนั้นแต่แน่นอนอ่ะป่านก็คงจะไปลอกแบบโอ้โหเป็นเสือเป็นอะไรแบบท่านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ป่านว่าก็คงไม่พ้นลักษณะนี้แหละเป็นสไตล์คิกขุเป็นสไตล์น่ารักแต่เราสื่อสารออกมาในรูปแบบของความฉับพลันหรือความเซนเซน ความขาวดำอะไรแบบนี้ได้ ก็แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการชิมลางนะซึ่งป่านก็คงยังไม่ทำเต็มตัวหรอก ยังคงสนุกสนานกับโลกแห่งสีสันโลกียะวิสัยอยู่นะครับ แล้วก็ คนที่ตามป่านมาจะยังติดภาพความสดใสของป่านอยู่แต่ว่ามันป่านก็มีความสนุกนะที่บางมุมอ่ะ ได้ทำงานที่ มันตอบโจทย์เรื่องความสงบทางใจบ้าง แล้ว มันก็เหมือนเป็นการซ้อมของป่านโดยที่ป่านก็คงจะไม่รีบร้อน วันนี้พรุ่งนี้แล้วจะกลายเป็นขาวดำจะกลายเป็นฉับพลันเลยนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปป่านรู้สึกว่ามันมีความสนุกในการค่อยๆเปลี่ยนตัวเองนะเหมือนเรารู้ว่า เฮ้ย อีกกี่ปีข้างหน้าฉันจะเป็นอย่างนี้แหละฉันรู้ว่ามันน่าจะสนุกแต่ว่าเราก็จะไม่รีบเอาเวลานั้นมาใช้ในเวลานี้นะครับค่อยๆให้มันเดินทางของมันเป็น ธรรมชาติ ด้วยความบังเอิญครับเรามาเจอ มีการจัดงานแล้วก็มีศิลปินดูกันสิว่าศิลปินต่างชาติเขา ฝีมือยังไงกันบ้าง ว้าวน่ารักจังเลย มันเป็นเหมือนงาน การ์ตูนอนิเมะอะไรเงี้ยมั้งป่านเดาๆ เพราะว่าดูแต่ละร้านสไตล์ออกคิคุคิคุหมดเลยนะ Hello, can I take a photo? Okay. โอ้นี่เป็นลายเส้นนี่เท่นี่เท่ อันนี้น่ารัก ส่วนมากเป็นสติกเกอร์นะครับ
Thank you. You too. Sorry.
อ๋อนี่เป็น printing นะภาพพิมพ์แล้วดูดีภาพพิมพ์แกะไม้ ว้าว เฮ้ย ก็ดูสนุกสนานก็ได้แสดงออกตามฝีมือของตัวเองนะ น่าสนับสนุนจัง อยู่กันในคิโนะคุนิยะนะครับ อยู่ใกล้ๆในเมืองฮูสตันเลยขับรถออกมาจากบ้านป่านประมาณ40นาทีเนี่ยไกลเหมือนกัน นี่เป็นการมาครั้งที่2ของเรานะครับป่านกับแนตตี้ เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกอะวัฒนธรรม ญี่ปุ่นอะ หรือวัฒนธรรมเอเชียคนต่างชาติเขาก็ชอบเยอะนะ มันก็คงเป็นเรื่องปกติมั้งครับคนมันเยอะเหมือนถ้าเปรียบเทียบว่าคนในประเทศเราอะก็คงมีเหมือนกันแหละนะที่ชอบ วัฒนธรรมคาวบอยอย่างเงี้ยสมมติ ก็ที่นี่เขาก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบ วัฒนธรรมเอเชียซึ่งพอรวมๆกันแล้วมันเยอะไงประชากรเขาเยอะ เวลาจัดงานทีอะไรก็ได้รับการสนับสนุนเยอะนะครับ แน่นอนมีขายกล่องสุ่มนะครับ นี่เป็นการซื้อกล่องสุ่มครั้งแรกของป่านเลยนะเอาอุดหนุนเขาหน่อยจะได้เสพบรรยากาศนะ <laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นตัวแม่ของวงการอาร์ตทอยนะครับคุณมอลลี่เนี่ย
เราจะมาแกะน้องกันนะคะ ตื่นเต้นมาก
อยากได้ตัวไหนไหนจะซิมันมีตัวไหนบ้าง
ๆ อยากได้ตัวที่วาดรูป
อยากได้ตัวที่วาดรูป อ๋อมี secret ด้วยนะ เปิดดูสิ
อันนี้เป็นรุ่น Career เป็นอาชีพการงาน
อ๋อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ก็
อันนี้แล้วเขาแกะกล่องพังไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้เอาไปขายต่ออยู่แล้ว ซื้อมาเล่น คือป่านว่าไอกล่องสุ่มอะความสนุกของมันก็คือบรรยากาศตอนแกะนั่นแหละ เปิดเลย
ทำยัง
พร้อมแล้ว
น้องยังอ่ะยังไม่มี
ในกล่อง มีซอง
เฮ้ย
ในกล่องมีอะไรอีกวะ
มี
มีการ์ด
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรก็ไม่รู้อะ เหรียญเหรอ แล้วก็มีการ์ดเฮ้ยหรือว่าเราได้ตัวนี้
ไหน
อ๋อ อาจจะไม่ใช่
เฮ้ย หนึ่งสองสาม
เหมือนเวลาเปิด BNK ไง
มีหมวก
มีหมวก
ใช่
แล้วอุปกรณ์น้องล่ะ
อ๋อน้องเอาไว้ยืน
อ๋อโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยได้ตัวที่อยากได้เลย
แกะยังไงอ่ะ
ได้ตัวที่อยากได้เลยน้องโอ้ยน้องหนักนะครับน้องเป็นแบบตันๆน้องขยับหัวได้เปล่า เฮ้ยน้องขยับหัวได้ด้วย ขยับแขนได้ด้วย อย่าขยับมากแล้วกันเดี๋ยวน้องหลุด
แกะไม่ออก
<laughs> แล้วเราก็ต้องเอาพู่กันกับจานสีน้องมาติดเองนะ <laughs> อย่างเงี้ยอย่างน้อยนะป่านก็ได้ ประสบการณ์เกี่ยวกับแกะกล่องออกมาแล้วก็มาติดอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ป่านสามารถไปประยุกต์ใช้กับสินค้าของตัวเองบ้างนะครับเผื่อแบบให้ลูกค้าติดอะไรบางจุดอะไรเงี้ยมันก็น่าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีเหมือนตอนนี้แหละ น้อง
เพนเตอร์
เป็น painter น่ารักสุดๆเลย เหมือนพาภรรยาเข้าวงการ <laughs> เราแทบจะไม่ซื้อของสะสมเลยนะครับโดยเฉพาะป่านเนี่ยแทบจะไม่ซื้อเลยเพราะเราเป็นคนทำนึกออกปะ แล้วก็เราก็ไม่ได้มีศิลปินในดวงใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอซื้อมาแล้วมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ได้สัมผัสมุมมองนักสะสมดูบ้างนะครับ เป็นไงบ้างเบฟ ชอบไหม แต่ไว้ซื้ออีกนะ <laughs> นะ ของเล่นใหม่ บูบ็อกกีตาร์เป็นกีตาร์3สายแบบบลู หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ถามว่า เล่นเป็นเปล่าไม่เป็นอะ แต่ว่าอยากได้ <laughs> ป่านเนี่ยเป็นคนชอบเครื่องดนตรีนะจริงๆเป็นคนชอบเล่นดนตรีด้วยนะครับแต่ว่าเล่นไม่ เป็นเลย เล่นได้บางอย่างเล่นแซกโซโฟนได้เล่นขลุ่ยได้เล่นกีตาร์ได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเล่นไม่เก่งสักอย่างแต่ชอบป่านรู้สึกว่ามัน การดีไซน์ของมันแล้วก็เรื่องราวของมันน่ะน่าสนใจดีเหลือเกินเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นนะครับ แล้วก็มีอันนี้ เพิ่งมาส่ง หนังสือ สัตว์ประหลาดในทะเล <laughs> ก็เป็น เอาไว้เป็น reference สำหรับการทำงานศิลปะนะครับแกะกล่อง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  เขาบอกว่ามันเสียบกับ แอมได้ด้วยนะ แอมก็คือเครื่อง ขยายเสียงเป็นไฟฟ้าเสียบปลั๊ก โอ้ ป่านเคยเห็นใน YouTube บ่อย เขาจะใช้พวกกล่องไม้กล่องซิก้าซะส่วนใหญ่ ก็ดู ง่อยเลยแหละ จริงๆมันไม่ใช่ไม้ว่ะ <laughs> มันเป็นกระดาษเลยอ่ะ เป็นกระดาษอัด อ้าวโดนหลอก แต่ตรงนี้เป็นไม้ ซึ่งก็เป็นไม้อัด แล้วก็วีเนียร์ด้วยลายไม้จริง โอ้โห ง่อยง่อยจริงๆ <laughs> ไม่หรอก ถ้าวันไหนมันพังเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นกล่องไม้แล้วกันเนาะ โดนน้ำไม่ได้แน่ๆครับ มันเป็นกระดาษเลยอะ ภายในก็แถม หนังสือเรียน และคู่มือการประกอบ ประวัติมันก็คือ มันก็มาจาก cigar box จริงๆด้วยแหละ ในสมัย กลางศตวรรษที่ 19 เมื่อ ซิก้ามันเริ่มมีขึ้น แล้วมันก็มาในรูปแบบของกล่องไม้ครับ แล้วตอนนั้นนะเครื่องดนตรีมันแพงๆ คนเขาก็เลยประยุกต์เอากล่องซิก้าที่เป็นไม้เนี่ย มาทำเป็นเครื่องดนตรี โอ้ ชอบจังเลยตรงที่ มนุษย์มันก็ พยายามในการจะ หาเครื่องไม้เครื่องมือในการแสดงออกทางดนตรีทางศิลปะ เนอะไม่ได้เกี่ยงว่ามันจะต้องเป็นอุปกรณ์ผลิตมีราคาหรืออย่างไรนะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่ประวัติน่าสนใจ ซึ่งมันมี3สายนะ แล้วมันก็ใช้สายของกีตาร์ด้วยว่ะ เป็นสายที่3ของกีตาร์ สายที่4 แล้วก็สายที่5ของกีตาร์นะครับ เอามาใส่อันนี้ เวลามันพังป่านจะได้ไปซื้อ สายมาเปลี่ยนได้เนาะ สายแรกเรียบร้อย เฮ้ย เสียงไม่เร็ว เสียงมันเหมือนแบบมีความลูกทุ่งอะ แบบคันทรี แล้วดูไอ้ตรง ป่ามันไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ แต่มันใช้น็อตเลยอะ น็อตแบบหกเหลี่ยมอะ อารมณ์มันได้มากเลยนะ เฮ้ย มีแนวโน้มเสียงดีว่ะ เดี๋ยวไปตั้งสายกัน <laughs> เดี๋ยวมันต้องมีแหวนอะแล้วป่านก็มั่วเอาด้วยเมื่อกี้เพิ่งดูคลิปแล้วก็มาลองดูนะ แต่เสียงมันได้นะ เฮ้ย มันว่ะใช้ได้เลยเดี๋ยวไปฝึกกันนะครับ